ครับผม เบิ่งทางก่อน เฮาเบิ่งทาง
ตอนนี้หูผมอื้ออยู่
เออ
เออ ลงมา ลงเร็วครับ
อันเนี้ยที่วันนั้นเราขึ้นมาตอนกลางคืนนะครับผม อันนี้มาตอนกลางวัน ทางโค้ง โค้งซ้ายโค้งขวา ฮะ เออ เสียวแวบนะเดี๋ยว โอ้ย มีแต่โค้ง มีแต่โค้งโค้งโค้งนะครับผม ข้างล่างก็เป็น ถนนตรงนี้มีจานดาวเทียมด้วย ก็ไม่ใช่ <laughs> ผู้ใดมาส่ง ตอนนี้ก็มีฝนลงปรอยๆ ฝนลงเม็ด ที่แบบมี ก็เรียกว่าอะไรล่ะ โอ้ เขาเจ้าคือรถเขาเจ้าคือมาเสียทางโค้งจังซี่เนาะ โค้ง เบิ่งโค้ง มีแต่เป็นโค้งตัวเอสตลอดเส้นทางเลยนะครับผม อันนี้โค้งหักศอกเลยนะนี่พี่น้อง เบิ่งโค้งเพิ่น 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 เบิ่งโค้ง โค้ง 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 และก้าวโค้ง <laughs> อันนี้ก็ลงเขามานะครับผม เมืองนากายนี่จะอยู่เป็นเมืองที่อยู่บนเขาเลยนะครับผมเนาะ เป็นประเทศหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับผม สำหรับ สปป.ลาว หรือเอาแค่แขวงคำม่วนเนี่ย เป็นแขวงที่เป็นแบบพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขานะครับผม เป็นภูเขาเป็นป่าไม้นะ นะครับ โอ้ ทาง <laughs> สุดยอด สุดยอด เก่าผ้ามานะ ถ้ารถใหญ่ใครแบบเป็นคนที่เมารถนี่เมารถเลยนะ แต่อันนี้เรามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไม่น่าเมาเท่าไหร่ ในทางโค้งนะครับผม ไปทางไหนนี่ปะ อ๋อ ครับผม จุดหมายแรกนะครับผม จุดหมายแรก จุดหมายแรก
ดูพิกัดก่อน
ดูพิกัดก่อน จุดหมายแรก เดี๋ยว ไอ้ถ่ายฝรั่งนำหน้า ฝรั่งนำหน้านะ โอ้ ทางมันจั่งใดน้อ ก้าวเอ้ย <laughs> นะครับผม โอ้ ขึ้นภูขึ้นผามาแล้วนะครับผม มันมีคนอยู่อยู่บ่ โอ้ บ้านคนก็มาอยู่แถวนี้ก็มีแต่เนี่ย ฮะ อ๋อ หม่องเจ้าหน้าที่เขาเจ้าพักบ่ อ๋อ เฮือนคนเนี่ย อยากจะคุยกับเขาเจ้าอยู่ แต่คุยกับเขาเจ้าบ่รู้เรื่อง ฝรั่ง เอ้า ไป แบ้หรือแพะ แบ้
แพะกับแพะ
โอ้ แพะ แพะป่า แพะป่า ใช้น้ำตก ก้าวก็จะพามาเล่นน้ำตก มาดูน้ำตกครับ ไม่ใช่มาเล่นน้ำตกนะครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิมีสาวพาเล่นพาเที่ยวบ่มื้อนี้นะครับผมเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่าวเก้าสิพามาบ่นะ อ๋อ มีแต่ฝรั่งเขาเจ้าพามา เฮาก็นำก้นเขาเจ้ามาเลยครับผมเนาะ นำก้นเขาเจ้ามาครับผม โอ้ เบิ่งธรรมชาติครับผม อันผมนี่เป็นสายธรรมชาตินะครับผม อากาศดีๆ นะครับผม แบกเป้ใบหนึ่ง เลาะไปทางนี้ เพิ่นสิไปทางไหน โอ้ เพิ่นสิลง ลงขึ้นมาทางเทิงก่อนบ่ ไปน้ำตก ครับ โอ้
อันนี้ อัน มา ฮ้องว่าหยังนี่ ตาด ตาดสองชู้
ตาดสองชู้ นี่
หรือมันมีชื่อเต็มนั่นได้
อันนี้ ตาดสองชู้ เรามาเจอ อันนี้
ตาดมาเลิศสองชู้
อันนี้คนมาครับ อันนี้คนมาครับ
คนน่ะเนาะ เขามางามไป
โอ้ ถ้าผู้ใดว่า โอ้ย มันขี้ดื้อเด้เนาะ หากินข้อคนเลย มันสิปีน โอ้ น้ำตกนะครับผม พอดีน้องเข้ามาเที่ยวนะครับผม ก็เลยเห็นน้องเขาก็เลยเรียกว่าพาอ้ายเข้าป่าเนี่ย ว่าซั่นวะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ใช่คน น้องเขาเป็นลิง
ลิงลมป่า
ลิงลมป่า อีหยังก่อ อัน พ่อน้องหลาบอกว่าจั่งใดก่อ
คนกับบักงามๆ เฮ็ดได้มาปีนกกไม้กกตอก
โอ้ บอกพ่อไปตัดแว่นได้เด้อหลาเด้อ
เอ้า บ่มีเครือข่ายติ
อันนี้น้องน้ำฝนนะครับผม น้องน้ำฝนพามาเที่ยวน้ำตก น้ำตกอะไรนะ
ตาดสองชู้
ตาดสองชู้
ตาดสองชู้ โอ้ ครับผมนะ มันอยู่ระหว่างใด มันอยู่ระหว่างใดของเมืองลาว
อันนี้
อยู่ยมราช
เขตยมราช
อยู่เขตยมราชบ่
แม่น กายอันเขื่อนไฟฟ้ามาแล้วก็เป็นขัว ขัวแล้วก็แวะเข้ามานี่เลย
อันขวาหรือซ้าย
ขวาคือสะพาน
อ๋อ ติ
ขวานี่บ่แม่นเลี้ยวขวาเด้
เออ ขวาบ่แม่นเลี้ยวขวานะ เอาไปไสอีก แม่นทางอยู่บ่ล่ะ นะครับผม ก็ขอบคุณน้องน้ำฝนนะครับผมที่ช่วยพามาเที่ยว หรือมันจะพามาปล่อยปลาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อีหยัง โอ้ย ซื่อๆ นี่ล่ะเอ้ย ย่างแบบซื่อๆ เฉยๆ น่ะ <laughs> เบิ่ง ถืกคนบ่เนาะ อันให้ไกด์พามาเที่ยวเนาะ
เริ่มมีเสียง
เริ่มมีเสียงหอบแล้ว <laughs> บ่เสียงยังไง เริ่มมีเสียงหอบแล้ว ย่างมาทำนี่
ร้านก็บ่ได้เปิดนะ ร้านขายของ ตายเลย ตอนนี้บ่มีน้ำกินแล้ว เอ้า
เออ โอ้ย น้ำตกเด้เฮ้ย อัน น้องน้ำฝน อ้ายสิบอกว่า อัน โตนน้ำให้อ้ายเบิ่งให้เด้อ เฮาสิมาเบิ่งความซนของ
ลอยน้ำบ่เป็น
สวัสดีค่ะได้บ่
ตกก็คือตายเลย
สวัสดีค่ะได้บ่
ได้
ได้อยู่
เอ้า เฮาเป็นคนลาว เฮาต้องเว้าลาวจ้ะ
เอาเว้าว่างใด โดย สบายดี เออ สบายดี เออ นั่นละ นั่นละ ไหวแล้ว
คนละน้ำเลย คนละน้ำตกกัน
อันนี้เดี๋ยวน้ำตกนี่
อ่านป้าย
อ่านว่า
ระวังพลานหิน
ระวังพลานหิน
ระวังพลาดหิน
พลานหิน
อ๋อ ระวังพลานหิน แปลว่าหยังบัดนี้
ลื่นนั่นแหละ
ระวังพลาด บ้านเฮากันที่มันระวังพลาดเด้อ
ระวังลื่น พลาด ไข่มด
ไผมาแย่ไข่มดแดง
น่าจะตกลงมาเองมั้ง
ก็ไปครับผม ทางย่างของเขาเจ้าก็ยังเป็นธรรม ยังทันได้ฮอดน้ำตก
เพราะมันมืด ฝนตก
เพิ่นยังบอกว่าระวังพลาดหินอยู่หั่นเด้ โอ้ เพิ่นนี่ โอ้ นี่ครับผมน้ำตก โอ้ น้ำตกแบบธรรมชาติ น้ำตกเขาเจ้า พอแล้ว พอน้ำตกแล้ว ไปครับผม กะพา คือน้องเขาเจ้าพามาเที่ยวน้ำตกนะครับผมเนาะ ก็อยู่เขตเมืองมหาชัยนะครับผม เลยโรงไฟฟ้า โรงงานผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมานิดนึงที่จะขึ้นทางนากายนะครับผม เลยขัวมา <laughs> หรือเลยสะพานมาก็จะเจอนะครับ เจอทางเข้านะครับ เจอทางเข้านะ FC ก็พอดีเฮาสอบถามน้องเขา อันตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเสียงน้ำตกหรือว่าเสียงคนหอบสิดังกว่ากันเด้อ โอ้ ไปด้วยนะครับผม ทางนี้มีทางขึ้นไปนำนะครับ โอ้ นะครับผม ก็สุดยอด สุดยอด น้องหล้าโดดเลย
โดด ว่ายน้ำบ่เป็นนะ
เอา
ว่ายน้ำบ่เป็น
โอ้
ว่ายน้ำบ่เป็น
อ้ายละว่าน้องหล้าเด้อสิเป็นความหวังคอนเทนต์ให้อ้ายโดดน้ำว่าซั่นว่า
ว่ายบ่เป็น
ว่ายน้ำบ่เป็น เอาไปต่อไป
ขึ้นไปได้ไกล
ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนั้นก็ได้ ไปทางใดทางนั้น
ไปทางนี้ ใกล้ๆ
มันขึ้น
โอ้ย ลิงเอ้ย
มันขึ้นไปได้สูงอยู่บ่เนี่ย
ได้สูง
ส่ำนี้บ่
บ่ อันนี้จะเป็น
เอาขาด
เอาแล้ว
เอาแล้ว บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย คอนเทนต์ครับผม ได้คอนเทนต์แล้ว กระเป๋าขาด
ตายแล้ว กระเป๋าขาด
ใส่กระเป๋านี่ไว้ ฝรั่งเขาเจ้าก็มาเที่ยวเด้อครับผม ฝรั่งมาเที่ยวพร้อม
ไปถ่ายรูปกัน
ไป ถ่ายพุ้นเฮา อ่านสู่อ้ายฟังไหม ระวังพระลาดหิน ระวังพระลาดหิน ระวังพระลาดหิน
ถ้าเป็นสำเนียงไทย ระวังพระลาด
เออ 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 เฮาย่างเลาะไปทางนี้เลยบ่ ไป พาอ้ายไป
ได้สิ
ไป นางต้องนำหน้าเด้
ระวังพระลาดนะ
เออ นางต้องนำหน้าเด้ เอาไปแล้ว ไปแล้วครับผม
แดงแหละ แต่ก็แดงก็ใสแล้วน้ำ
สมกับพ่อนางว่าอยู่ดอกครับผม นะ สมกับพ่อนางว่าอยู่ดอกครับผม <laughs> ลิงลม <laughs> ย่างเร็ว ระวังพระลาดหินนะเขาบอก โอ้ย ครับ เอ้า เป็นหยังบัดนี้ แม่นหยังบัดนี้
หาทองคำ หาสมบัติ ไปแล้ว
ฮะ แม่นหยังบัดนี้ หาสมบัติบ่เฮ้ย อีหยังเนาะบัดทีนี้เนาะ หาหยังวะ หาหยังเฮ้ย หาเห็ดบ่
หาหิน
หาหิน โอ้ มีการเคาะพร้อมบัดนี้ เขาจะตอบบ่ล่ะเฮ้ย เขาจะเปิดประตูให้บ่
มันมีอันนั้นนะ มันมีอัน
มันมีอะไร
ทองแดง เหล็กกล้า เหล็กไหล แถมมันฝังที่ดินหมดเลย
ฮะ มีเหล็กไหล
เหล็กกล้า เหล็กไหล
อุ้ย ย่างระวังเด้อล่ะเอ้ย ไหน แบบไหน แบบ โอ้ เกือบตี แม่มันนี่ อุ้ย ลิงคักเนาะ งัด งัด
พอเถอะ
อีหยัง โอ้ สิหาหยกบ่ สิหาหยกบ่ล่ะ มันมีบ่
หาฟอสซิล
อ๋อ ฟอสซิล
เจออยู่กระดูกไก่
กระดูกไก่
<coughs> แถวนี้ติ ไป บัดนี้ย่างต่อนะครับผม น้องหล้า น้องหล้าพาย่างแล้วบัดนี้ น้องน้ำฝนนะครับผม มันปีนพาปีนไปทั่วเด้เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย ก็ละบ่เบิ่งสภาพอ้ายแน่เนาะ เฮ้อ
เอ้า อยากมาทางแบบได้คอนเทนต์ไง ผจญภัยทางนั้นมันสบายโพดเนี้ย
เออ เอาตามที่น้องต้อง โอ้ นะครับผม สายน้ำไหลนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผมนะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงไหนก็ต้องกลับ เฮ้ย นะ
กินก้อนหินเล่น
แม่นหยังคือมาหาแกะก้อนหินเดี๋ยวนี้ อันนี้อ่ะ
อันนี้นี่
มีหยก
ไม่ใช่ ก้อนหิน
ก้อนหิน เด็กป่าเด็กเขาอีหลีเนาะ เนาะ